ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
คือป่ารักน้ำคือความชื่นใจ คือสายใจไทย คือสายใยชีวิตผู้คน คือดวงดาวเลื่อนลอยมาจากเบื้องบน ประดับในหัวใจของคน ทุกชั้นชน เรื่อยมา
คือแม่คนนี้ที่เป็นผู้ให้ แม่ของคนไทย ที่มีแต่ความเมตตา คือองค์ราชินีของปวงประชาแผ่นดินไทยร่มเย็นเรื่อยมาด้วยพระเมตตาจากน้ำพระทัย ลูกแม่คนนี้ ขอให้สัญญา จะสามัคคีจะเป็นคนดีให้แม่ภูมิใจ จะขอตอบแทนคุณแผ่นดินตลอดไป จะรักแม่ทุกลมหายใจเธอทูลไว้แม่ของแผ่นดิน ลูกแม่คนนี้ ขอให้สัญญา จะสามัคคีจะเป็นคนดีให้แม่ภูมิใจ จะขอตอบแทนคุณแผ่นดินตลอดไป จะรักแม่ทุกลมหายใจเธอทูลไว้แม่ของแผ่นดิน จะขอตอบแทนคุณแผ่นดินตลอดไป จะรักแม่ทุกลมหายใจเธอทูลไว้แม่ของแผ่นดิน
เธอทูลไว้แม่ของแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะ เรียนสุเมธาพิชัยรัตน์ และก็คุณศศิพรปานิกบุตรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุเมธาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ ก็พบกันเป็นประจำทุกวันพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณ รายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา ก็เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.นะคะ
ค่ะ
กับสถานีวิทยุจสร้อย
อืม
เราก็ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะ
กิจกรรมต่างๆ ที่สืบเนื่องจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อืม
แล้วก็ในการขยายผลการน้อมนำ
ค่ะ
ศาสตร์พระราชา หรือแนวพระราชดำริหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ค่ะ
และก็พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยไปน้อมนำไปปฏิบัตินะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะที่พิเศษเมื่อสักครู่นี้หลายท่านได้ฟังบทเพลงซึ่งไพเราะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อบทเพลงว่าแม่ของแผ่นดิน
ค่ะ
ค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงคะคุณศศิพร
ค่ะ ค่ะ บทเพลงแม่ของแผ่นดินเนี่ย สำนักงานกปร.ได้จัดทำขึ้นนะคะ เนื่องในโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
อืม ค่ะ
เราทำทั้งหมด สี่ เพลงนะคะ
ค่ะ
เป็นเพลงเกี่ยวกับแม่ทั้งหมด แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะคะก็เอ่อ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ศิลปินก็คือคุณกบ
ค่ะ
คุณแท่งแล้วก็คุณมอส
ค่ะใช่นักร้องนักร้องนะคะ สามท่านกบแท่งมอสนะคะสามหนุ่มสามมุมที่เรา
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
รู้จักกันดีนะคะแล้วก็เอ่อทำนองคำร้องเนี่ยคุณปิติลิ้มเจริญ
คุ้นเคยค่ะ
แล้วก็คุณกมลศักดิ์สุนทานนท์นะคะเป็นผู้แต่งเนื้อร้องทำนองและคำร้องนะคะแล้วก็เรียบเรียงดนตรีโดยอริยะรัตนาภูผานะคะแล้วก็ดูแลการผลิตโดย
อืม ค่ะ อืม อืม
พิติศโสรสปุณกบุตรนะคะก็เป็นเพลงที่ทำขึ้นเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะเป็นแม่ของแผ่นดินค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆท่าน อืมหลายๆท่านต่อไปก็คงจะมีโอกาสได้รับฟังบทเพลงเพลงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆบทเพลง
ค่ะ
ซึ่งยังไงทางรายการก็จะค่อยๆทยอยนำมานะคะนำมาเสนอให้คุณได้รับฟัง
ทยอยเปิดค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าสำหรับ เอ่อ รายการของเราวันนี้นะคะ คุณศศิพรอย่างที่รับปากคุณผู้ฟังไว้
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงสุดสัปดาห์ น้องๆ rdpb rdpb Camp Junior เนี่ย โอ้โห
ค่ะ
ไปกันสนุกสนานแล้วเดียน่เองก็มีโอกาสได้เข้าร่วมแคมป์นี้ด้วยประทับใจมาก
ใช ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นค่ายแรกแคมป์แรกของจูเนียร์นะคะ
อืม ค่ะ
สิบถึงสิบหก ปี
ค่ะ
เอ่อ จากที่
สิบขวบ <laughs> ค่ะ
สิบ ขวบจากการคาดหวังไว้เนี่ย
ค่ะ อืมเกินคาดมาก
เกินคาด นะคะ
ค่ะ
ก็ เรียกว่าภูมิใจเด็กไทย มีความรู้ความสามารถ แล้วมีความเฉลียวฉลาดมาก
เด็ก เด็กให้ความสนใจ
ค่ะ
เก่งมากเรียนเองไปนั่งฟังเวลามีวิทยากรมาบรรยาย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเด็กๆถามคำถามแย่งกันถามคำถามแล้วแต่ละคำถามของเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่อาย
ใช่
อายเลย
ความกล้าแสดงออก
ค่ะ
ความรู้ที่เขาก่อนมา เขาค้นคว้าศึกษามาก่อนว่าที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะมาที่ไหน
อื ม ค้นคว้า ค่ะ
มีอะไรยังไง
อืม
แล้วเขายิงคำถามกันตลอดเวลา
ค่ะ ใช
แย่ง่กัน ต้องบอกว่า แบ่งๆกันนะลูกเพราะว่าจะต้องมีหลายๆคน
เออ ค่ะ
ร่วมกันทำ ก็ถือว่า
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเกินคาดหมายค่ะ
อืม
แล้วก็ ที่สำคัญคือมาจากไกลๆด้วย มาจากหลายที่ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เต็มที่นะคะ ก็ เอ่อเรียกได้ว่าแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่มีทางสูญหายไปไหน เพราะว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่ง
ชื่นใจเลย ค่ะ
ที่ ที่เห็นถึงความสำคัญแล้วก็รับทราบ ถึงว่าที่ท่านทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อประชาชน แล้วเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เขามีความภาคภูมิใจ
อืม ค่ะ ใช
ที่พระบาทสม่เด็จพระเจ้าอยู่หัวทำเพื่อพวกเขาค่ะ
ค่ะค่ะอย่างไล่เลียงกันไปวันแรกที่น้องๆต้องไปเข้ากราบพระบรมศพก็รู้สึกแต่ละคนเนี่ยแบบประทับใจมาก
ค่ะ พระบรมศพค่ะใช่ ประทับใจมาก
ค่ะ
เอ่อจากแบบสอบถามก่อนเข้าค่ายเนี่ยเรามีการตั้งคำถามนะคะว่าเขาเขาอยากไปไหนมากที่สุดแล้วเขาสนใจอะไรมากที่สุดก็หลายๆคน
อืม ค่ะ
มีความมุ่งมั่น
ค่ะ
ที่จะได้ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เข้าไปกราบพระบรมศพ
อืม
เพราะว่าเอ่อเราหลังจากเข้าค่ายแล้วเนี่ยเราสอบถามเขาบอกว่าบางทีพ่อแม่ก็กังวลกลัวว่าคนจะเยอะกลัวว่าจะร้อนหรือว่าจะมาลำบาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วพอเขาเข้ามาเขารู้สึกว่าจากร้อนเนี่ยเขาชื่นใจเลยพอเข้าไปกราบเนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนต่างๆนานาให้ให้เห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ดีใจมากว่าเขาครั้งหนึ่งเขาได้มา
ค่ะนะคะส่วนวันที่สองเนี่ยไปที่กาสรกสิวิทย์
ชีวิตค่ะ
สนุกสนานมากเหมือนเป็นสวนสนุกอย่างที่ชื่อโปรเจกต์นี้เลยว่าเป็นสวนสนุกนะคะแล้วก็ห้องทรงงานของพระองค์ท่าน
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะจากห้องทรงงานค่ะใช่ก็ก็เด็กๆหลายคนบางทีก็พ่อแม่ทำการเกษตรก็มีก็มาแล้วมาเห็นจริงๆเขาบอกว่าเออเขาไม่รู้เลยว่าข้าวมันทำยากขนาดนี้เขาบอกเขากลับไปเขาจะกินข้าวให้หมดแล้วเขาก็จะแบบ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ให้ความสำคัญกับข้าวมากขึ้นจากแต่ก่อนนี้ข้าวเราเห็นไปที่ไหนก็มีข้าวข้าวข้าวแต่เขาไม่รู้หรอกว่ากว่าจะเป็นเมล็ดข้าวที่เรากินกันแต่ละวันเนี่ย
อืม กว่าจะได้มา อืม
มันมันทำยังไง
ค่ะ
นะคะแล้วก็
แล้วกระบือน่ารักมาก
ใช่นะคะกระกระบือทรงเลี้ยงน่ารักค่ะแล้วก็
<chuckles> ค่ะ ส่งเลี้ยงน่ารักมากเชื่องมาก
ค่ะแล้วเขาก็ให้ความร่วมมือกับเด็กๆเวลาไถนานะคะเวลาดำนาน้องๆไม่อาชาหยิบอ้อยก็จะพาเดินกันหลายรอบเด็กๆก็สนุกสนานแล้วเขาไม่ตื่น
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ หีบอ้อย ค่ะ สนุกสนาน อืมค่ะ
เราก็ยังกังวลอยู่กลัวว่าเขาจะตื่นอาชาย
เขาจะหงุดหงิดเพราะว่าอากาศร้อน
ร้อนมากค่ะแต่ทุกคน
อากาศร้อนมาก
บอกว่าจะกลับมาอีกจะชวนพ่อแม่กลับมาแค่นี้ก็
โอ้ ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจแล้วค่ะค่ะ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆเพราะว่าแปดสิบคนเท่านั้น
ใช่ แปดสิบคนเท่านั้น
ยังมีอีกหลายๆคนที่รออยากจะ ได้มีโอกาสมาเข้าค่ายแบบนี้
ค่ะ ใช่เด็กเด็กที่มาครั้งนี้บอกว่าครั้งหน้ามันก็จะมาก่อนเลย <laughs> จะมาสมัครก่อนเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เอ่อน้องๆหรือผู้ปกครองที่ฟังอยู่ก็อยากให้ติดตาม
อืม ใช
นะคะสำนักงานกปรมีปีละครั้งแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยเราเราสรรหาเราคัดสรร
่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งดีๆเพื่อเพื่อให้เยาวชนของเราเนี่ยได้รับสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างวันที่สามเนี่ยนะคะน้องๆได้มีโอกาส มาที่อุทยานแห่งชาติปางสีดามาดูผีเสื้อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเยอะมาก
ค่ะจริงๆวัตถุประสงค์คือให้เขามาเห็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะเอ่อทรัพยากรของเราเนี่ยมีเยอะมากแต่จะทำยังไงให้มันคงอยู่แล้วก็ตลอดไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
อุทยานแห่งชาติปางสีดาก็เป็นจุดหนึ่งและที่สำคัญคือเขาไฮไลท์ก็คือมีผีเสื้อ
ใช่
ที่เยอะพอเราเดินเข้าไปเนี่ยมันจะบินรอบตัวเราไปหมดเลยอันนี้คือไฮไลท์
สวยงามมากแล้วหลากหลายสายพันธุ์
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าศึกษาดีๆเนี่ยผีเสื้อแต่ละชนิดมีคุณมีมีลักษณะที่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูได้ไม่ยากจากผู้เชี่ยวชาญเขาเล่าเนี่ยน้องๆก็แบบตื่นเต้นว่ามีผีเสื้อพันนั้นพันนี้ชีวิต
อืม ค่ะ
วงจรชีวิตเขาสิบห้าวันแต่มีผีเสื้อชนิดหนึ่งที่อยู่ได้ถึงร้อยวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือความ
อืม อ่าใช่แล้วก็เป็นสัตว์สงวนด้วยค่ะ
ใช่เป็นสัตว์สงวนด้วยบางอันก็หายไปแล้ว
บางบางสายพันธุ์ค่ะ
จากบ้านเราเขาก็โอ้โหหายไปแสดงว่าเขาต้องกลับมาอนุรักษ์อันเนี้ยเราก็เหมือนกระตุ้นให้เขา
อืม อืม ค่ะ
รักษาธรรมชาติที่บ้านเรา
ใช่แล้วเขาก็เป็นห่วงโซ่อาหารด้วยเพราะฉะนั้นถ้าห่วงโซ่หลุดไปเพียงหนึ่งข้อเนี่ย
ใช่ ค่ะ
มันจะกระทบต่อระบบนิเวศทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมากระทบต่อตัวเราด้วยแม้ว่าเราจะอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพเองก็ตามซึ่งเด็กๆเขาเขาได้ฟังตรงนี้เนี่ยคือเขาตระหนักมากนะคะแล้วก็
ใช่ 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 ค่ะ ใช่ ขนาดว่าสมบูรณ์แล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยความร้อนยังมีเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงของโลกและสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างมลพิษต่างๆมันสะสมอยู่เยอะอันเนี้ยเราจะทำยังไงให้สิ่งต่างๆพวกนี้มันบรรเทาลงนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ อ่าใช่นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ห้วยสมง
ห้วยสมงค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเป็นเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
ค่ะแห่งสุดท้าย
ที่พระองค์ท่าน
ที่ พระองค์ได้พระราชทานพระดำริแล้วก็เสร็จสิ้นในรัชกาลพระองค์ท่านนะคะเด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้เพราะยังทำงานไม่สมบูรณ์คือกำลังเก็บน้ำอยู่อาจจะเก็บน้ำไม่เต็มที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กๆก็จะได้เห็นว่าขบวนการกว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำต้องใช้เวลาขนาดไหน
ค่ะ
มีการจัดการยังไงมีการแก้ไขปัญหายังไง
อืม ค่ะ
แล้วอ่างขนาดเนี้ยมันต้องต่อสู้อะไรมากมายทั้งเรื่องของคนเรื่องของทรัพยากรเรื่องของพื้นที่
อืม ค่ะ อ๋อ
เรื่องของการจัดการ
ค่ะ
หลังจากสร้างเสร็จแล้วต่อไปจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดอีกอันเนี้ยคือคือมรดกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้คิดและสร้างเอาไว้แล้ว
อืม ค่ะ อืม
น้องๆเยาวชนถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ ค่ะ
แต่จะได้ผลพวงจากปราจีนบุรีผลผลิตจากการเกษตรพืชผลไม้ ที่หายากทุเรียนที่อร่อยที่สุดในปราจีนบุรีหรือว่าปลา
อืม อืม ค่ะ
ที่เกิดจากน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยสนหมงเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นรายได้ผลผลิตที่ก็จะเป็นพืชอาหารให้กับเราจะได้มีไม่ไม่ราคาสูงอันเนี้ยมันคือเชื่อมโยงกันหมดและเราที่เป็นเด็กไทยเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยจะรักษามรดกที่พระองค์ท่านสร้างไว้ยังไงบ้างค่ะ
อืม ถูกต้อง ค่ะ อืม ใช่นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บเสียง
ค่ะ
ของน้องๆนะคะ ซึ่งหลากหลายมากนะคะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันค่ะว่าน้องๆมีความรู้สึกอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ได้อะไรจากการเข้าค่ายครั้งนี้ และจะไปต่อยอดอย่างไรนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพนภัทร เลี่ยมตระกูลพาณิชย์ครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ ชื่อเล่นชื่อเซฟครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่โรงเรียนสินมินครับ อยู่จังหวัดพิษณุโลก ค่ายนี้ดีจริงๆครับ ค่ายนี้ทำให้เราได้รู้โครงการพระราชดำริเยอะๆอีกมากมาย แล้วทำให้เราสนุกไปด้วยครับ อย่างบางคนไม่อยากเรียนรู้โครงการพระราชดำริเพราะว่าน่าเบื่อ แต่ถ้าเรามาค่ายนี้เราจะไม่เรียนโครงการพระราชดำริแบบน่าเบื่ออีกต่อไปครับ
ค่ะ
เพราะว่าโครงการพระราชดำริ เขาได้จัดทำเป็นกิจกรรมต่างๆ ซึ่งทำให้เราได้รู้สึกว่าโครงการพระราชดำรินี่ช่วยประเทศไทยได้เยอะมาก แล้วก็ โครงการพระราชดำรินี่สำคัญมากครับ ถ้าไม่มีโครงการพระราชดำริอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้ครับ โครงการพระราชดำริคือโครงการที่ในหลวงได้ ดำริไว้ครับ ซึ่งผมคิดว่าดีมากเลยครับ โครงการพระราชดำริทำให้ ถิ่นทุรกันดารเปลี่ยนเป็นถิ่นที่ว่ามีต้นไม้ปลูกอย่าง ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเขาหินซ้อนเนี่ยครับเมื่อก่อนดินแย่มาก เป็นเมื่อก่อนจะเป็นทะเลทรายเลยครับ แต่ว่าในหลวงก็มาดำริแล้วก็ทำให้เขาหินซ้อนเป็นจากทะเลทรายเป็นสถานที่ที่ว่าน่ามาท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่ว่า สดใสแล้วก็สวยงามครับ
ชื่อนางสาวเปมิกาตั้งพิพัฒน์พงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ อายุปีนี้ก็สิบหกค่ะ กำลังจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า อยู่โรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับเยอะเลยค่ะ อย่างแรกก็คือได้เจอเพื่อนใหม่ ได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะ ความรู้ก็ได้ทุกวันเลยค่ะ ได้ตั้งแต่วันแรกที่มาค่ายเลย หนูคิดว่าน่าจะเป็นพวกแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันนะคะ ไปพัฒนาให้ชีวิตเราแบบ อ่ามีมีอะไรมากขึ้นแบบเอาแนวคิดที่ไปค่ายอย่างเงี้ยค่ะ ไป ประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์กับตัวเรา
ผมเด็กชายภูริศอินเทพนะครับ อยู่ชั้นมมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ ก็ที่ผมมาค่ายนี้ก็เพราะว่าแม่บอกมาครับ แล้วก็ตัวผมเห็น ก็เห็นในเน็ตด้วย ก็เห็นว่ามันเป็นค่ายเกี่ยวกับ เอ่อเหมือนเป็นค่ายเกี่ยวกับในหลวงเลยผมก็เลยแค่เห็นหัวข้อก็สนใจก็เลยลองหาสมัครดูด้วย แม่ก็ช่วยด้วยครับ ต้องขอบคุณแม่ด้วย แล้วก็มาก็สนุกครับเพราะว่าได้เจอเพื่อนใหม่ตอนแรกอาจจะน่าเบื่อนิดหน่อย แต่ว่าพอแบบมาอยู่ได้มาเห็นว่า คนที่นี่ต่างจังหวัดเขาอยู่กันยังไงก็ ก็ดีครับเพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเราก็คงไม่ได้มาเจอพวกนี้แบบ แต่ว่ามาที่นี่ก็เหมือนเป็นประสบการณ์นะครับแบบจากปกติเรา เราไม่เคยเห็นแบบได้มารู้ว่าคนที่เขาไถนาเขาแบบยากมันยากแค่ไหนที่จะได้ข้าวมาทานเป็นเป็นเม็ดนะครับแบบ พอผมได้ลองทำดูแล้วก็รู้ผมก็รู้คุณค่าของข้าวมากขึ้นแบบว่ามันยากนะกว่าจะได้มาเป็นได้ให้เรามาทานได้ครับ ก็ได้ได้เห็นว่าในหลวงทรงงานแบบหนักมากครับแบบเหนื่อยยากประชาชนเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นในหลวง แบบพูดว่าเหนื่อยเลย <laughs> แล้วแบบพอไปดูว่าทำอะไรมาบ้างเห็นแบบเยอะมากครับที่ในหลวงเข้าไปต่างจังหวัดแบบลุยเข้าไปเลยครับไปช่วยเหลือคนที่ เขาแบบประสบปัญหาอะไรเงี้ยครับ ก็ ทำให้แบบผมได้รู้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ไปได้ความรู้ด้วย
ชื่อเด็กหญิงสุขนิษฐา ปานิกบุตร อยู่โรงเรียนจิตรลดาค่ะ รู้สึกไม่เสียใจเลยค่ะที่มาเพราะว่าสนุกมากค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะสนุกได้ถึงขนาดนี้ค่ะ คิดว่า พ่อหลวงของพวกเราทำเพื่อพวกเรา มากมาย ซึ่ง สี่วันสามคืนก็คงไม่พอค่ะ ก็ได้เรียนรู้ว่า ท่านทำอะไรเพื่อ ประชาชนชาวไทย และวัตถุประสงค์ของพระองค์ท่านนั้น ต้องการให้คนไทยเป็นอย่างไร และท่านถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ ก็ยังสร้างทุกสิ่งที่ท่านสร้างไว้ไว้ให้เราได้ค่ะ ทุกอย่างที่ท่านทำนั้น เป็นความสุขของประชาชนค่ะ หนูตอนแรกหนูก็รู้สึกเสียใจนะคะ ที่ หนูไม่เคยไปเข้าเฝ้าหรือว่า รับเสด็จพระองค์ท่านเลย ก่อนที่พระองค์จะสวรรคตนะคะ แต่หนูก็ทำใจได้ค่ะ หนูก็ต้อง พยายามทำให้ดีที่สุดกับคำสอนของพระองค์ และไม่ให้คำสอนของพระองค์หายไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวิจักรบัวชม ชื่อเล่นชื่อแดนนะครับ อยู่โรงเรียนราชบพิตร ป ห้า ขึ้นป หก นะครับ ความรู้สึกที่ได้มาเข้าค่ายวันนี้ ผมตอนแรกๆผมก็ไม่อยากมามากครับโดนแม่บังคับ แต่พออยู่ไปนานๆก็ได้มีเพื่อนครับ ได้มีเพื่อนหลายคน สนุกมากครับ ได้เรียนรู้ สิ่งต่างๆหลาย อย่างวันนี้ก็เข้าค่ายที่ อุทยานบางสีดาครับ ผมเห็นผีเสื้อมากมายหลายสายพันธุ์ ผมชอบมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนภพัฒน์อำนวยธาราค่ะ อายุ สิบหก ปีค่ะ จากโรงเรียนราชวินิตมัธยมค่ะ สำหรับการที่มาค่ายนี้นะคะ ก็รู้สึกสนุกค่ะ แต่ว่าสนุกแฝงด้วยความรู้ แล้วก็ทำให้เรารู้ได้เดินออกไปเห็นสถานที่จริงค่ะ ไม่ใช่แบบเห็นแค่ในสื่อวิดีทัศน์เฉยๆค่ะ ทำให้เราสัมผัสของจริงให้เรารู้สึกตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆ ที่เราได้ไปสัมผัสค่ะ ก็ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่พี่ทีมงานยันที่กิจกรรมต่างๆค่ะ เพราะว่าไม่เครียดมากเกินไป ไม่ได้บังคับกิจกรรมมากเกินไปค่ะ สามารถให้เด็กๆได้ร่วมสนุกอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องซันครับ ผมรู้สึกว่ามันดีมาก เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมมาเข้าค่าย ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์มากมายหลายแห่ง เพื่อหลายประสบการณ์มากมายเป็นต้นว่าทำไร่ไถนา ดำนา สานเสื่อ ทำโป่งดินในวันนี้ไปดูผีเสื้อ คือหนึ่งทำให้ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริสองทำให้ได้รู้ว่าศูนย์การศึกษาพัฒนามีหกแห่ง และสามทำให้ได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยไป เช่น อุทยานแห่งชาติปรางสีดา เขาหินซ้อน อ่างเก็บน้ำเรียกว่าดินทราจินดาที่เรากำลังจะไป และโรงเรียนการสอนชีวิตครับ ประโยชน์ที่ได้รับคือทำให้ชีวิตข้าพเจ้าดีขึ้น ผมดีขึ้น ผมรู้จักการพอเพียง รู้จักการทำเกษตรกรรมโดยใช้กระบือ การทำหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่นการทอเสื่อ ทอกระเป๋า สาวไหมครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ผมเอาใช้ประจำวันโดยการอ่านหนังสือ อ่านหนังสือก็ต้องให้อ่านให้พอเหมาะแก่เวลา อ่านอย่างมีเหตุผล เรื่องเรื่องที่มีสาระ ได้ฝึกฝนการตัวเอง ไม่อ่านหนังสือที่เนื้อหาไม่ดีงาม เรื่องเรื่องบอกต่อนั้น ผมจะก็จะบอกต่อด้วยการพูดเล่าให้เพื่อนฟังเมื่อโรงเรียนเปิดเทอมแล้วเราจะบอกว่าโครงการของในหลวงเนี่ยมันดีมาก และอยากให้เพื่อนๆทุกคนเดินตามรอยเบื้องพยมผ่านนะครับ
ค่ะคุณศศิพรคะฟังแล้วประทับใจมากชื่นใจมากโดยเฉพาะน้องซัน
ค่ะ
น้องคนสุดท้ายที่แสดงความคิดเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
น้องเป็นเด็กพิเศษ
ใช่ค่ะ เป็นเด็กพิเศษที่มีความสามารถมาก
ค่ะ
แล้วก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี
อืม
แล้วก็มีความตั้งใจมาก
ค่ะ ใช่
ที่จะอยากมาค่ายนี้เป็นคนหาเอง
ค่ะ
เอ่อ
สมัครเอง
สมัครเอง เขียน เขียนตอบคำถามเองแล้วมาเนี่ยแบบว่า
แล้ว คณะกรรมการที่คัดเลือกก็ไม่ทราบว่าน้องเขาเป็นเด็กพิเศษ
ก็ไม่ทราบ ใช่ มาเราเราก็เวลคัมหมด
ค่ะ
หมายถึงก็ยิ่งอยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรมถือว่า
อืม ค่ะ
เอ่อทุกคนสามารถเรียนรู้ได้
มีโอกาส
แล้วก็เด็กคนเด็กน้องซันเนี่ย
ค่ะ
เรียนรู้เยอะมาก
ใช่
แล้วมีความความรู้เยอะมากแล้วชอบอ่านหนังสืออ่านตลอดเวลาแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดี
น้องยกมือ ถามคำถามตลอด ค่ะ อืม ใช่
แล้วในค่ายเนี่ย
กลมกลืนกับเพื่อ่นๆค่ะ
พีๆก็ช่วยเหลือกันดี ทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคนนั้นช่วยคนนี้คนนี้ช่วยคนนั้นอะไรที่มีจุดอ่อนจุดบอดก็ช่วยเข้าไปเสริม
ใช่ค่ะ เวลาเดินตาม
ค่ะ
น้องๆนะคะ น้องๆก็จะจูงมือกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งๆที่ก่อนมาเนี่ยเขาไม่รู้จักกัน
ดูแลซึ่งกันและกันใช่
ค่ะ
ค่ะเขาก็ได้ความสำคัญแล้วก็บอกว่าเขาได้เพื่อนใหม่มิได้มิตรภาพที่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ได้ความประทับใจแม้จะมีความหลากหลายเอ่อถึงเรื่องภาษาเรื่องของความเป็นอยู่แต่ทุกคนมาเสมอเหมือนกันหมดแล้วก็ช่วยกันเล็กใหญ่ช่วยกันหมดตั้งแต่
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
ตัวเล็กสุดจะมีพี่ที่คอยดูแลประคองน้องคนเล็กพี่ใหญ่บางทีไม่พอน้องคนเล็กก็ไปช่วยประคองอันนี้คือความผูกพันของเราในค่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ประทับใจมาก ค่ะหลายๆคนฟังแล้ว เอ๊ะ ถ้ามีอีกเนี่ยจะทำได้ยังไง จะมีโอกาสได้เข้ามาร่วมค่ายแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ก็ก็คงต้องติดตามนะคะว่าเอ่อค่ายเนี้ยปีหน้าจะมีรูปแบบยังไงแล้วก็ไปที่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเอ่อการทำงานหลักก็คงจะน่าจะอยู่ในแนวเดิมแต่วิธีการหรือว่าไปพื้นที่ไหน
ค่ะ อืม
ก็คงจะต้องเปลี่ยนไปตามตามสภาวะณเหตุการณ์ในช่วงนั้นๆแต่ยังไงก็เป็นงานเกี่ยวกับเกี่ยวเนื่องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรืองานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์นะคะค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะก็คงต้องเชิญชวนให้ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานี่แหละ ประทับใจมากจริงๆค่ะ คุณศศิพร หลังจากที่มีโอกาสได้ไปร่วมเข้าค่ายกับน้องๆด้วยนะคะก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะติดตามรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้า
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา ได้เป็นประจำทุกวันพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุจสร้อยสนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ